สวัสดีพี่น้อง เก็บหน่อไม้อีกแล้วกับปายาสวัสดีค่ะปายาหม่องเก่า
เอาแล้วมันคือเก่า
หลายคือเก่า
มาเก่าป้าเก่าป้าเดิม
ปลาเก่าปลาเดิมเสาน้อน้อยมันเด้อมันสิกินน้อน้อย
เอาไปแกงบ่
เสาน้อจะจ้อยไหมพี่ยา โอ้ยพี่ยาพุ่นน่ะโกโดอยู่
ไปแกง นอนนั่นบ่ดอกมันสูงสุด
ให้มันไปเลยเนาะ
อืม
ให้มันเอาน้อยอยากได้น้อยนี่น้อยน้อยเนี่ย
แกงนอนเป็นไงเลยพุ่นทั้งในพุ่นได้ไง
นี่เราจะต้มกินแซ่บๆเอาว่าน้อยนี่
บ่นอนนั่นมันสูงสุด
เอา
ไอ้นอนซึอ้าวซึมนี่ก็ไม่เห็นแน่นี่ขวัญ
มีการ มีการเรียก อ่ะ
ซึมนี่เยไปเห็นแน่นี่
ก็เห็นทุกนอหลายมันสิบ่ได้เก็บ
เรียกแล้วเนาะ มันสิบ่ได้เก็บได้ปีน่ะ งามอยู่เต็ม
สวยสวย
เนาะ
แมน
คือบ่ขวัญ
คือ เข้าไปตรงนี้ป่ะเข้าไปน้ำกันแล้วจ้ะ
นี่ นี่เน้นตาคือบ่คือเด้อย้อนนี่เหยียบเด้อ เอาบ่
เอา
ฮะ
เข้าไป เอาน้องนี่น้ำไหนพี่ยะ
เรียกบ่เห็น
นี่
โอ๊ยเจ๊เห็นว่าหัก
พี่ยะอยากได้น้องนี่
หักมาติล่ะสูงกว่าน่ะ
บอ เอามีดตัดเอา เป็นบ่นั่น
เออ หัวหักเลยนะ
เอาเนาะพี่
เอาอยู่จ้ะ
น้อยน้อยๆมันยังเสียบเด้พี่ยะ
อุ้ยมันมาขึ้นมาใหม่ไรดอก
ฮะ โอ้ได้หลายอยู่เจ้ามัน
ไม่ได้เป็นเจียงพุ่นเลย
ว่าอย่าว่าแกงเถอะหลายโพด
พุ่นหักลากอยู่ต้นมาใหม่ ไม่เห็นหมากันนี่
มันก็อยากกินคือเฮานั่นแหละพี่ยะ นอนนี่ อย่าเหยียบนอน้อยมันเด้อค่ะเด้อ
โอ๊ย มันเศร้ามีแล้วล่ะน้องใหม่
โอ้ยอย่าเฮ็ดน้ำมันน้ำมันย่อยลงมาใส่ โทรศัพท์ พี่พี่ยะคำผุน กูดูกูดูอยู่
แม่น
ข้างหลัง
พุ่นเท่านั้นเลย
เดี๋ยวเอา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 มุมนี้ก่อน
มาหน่อยๆ
ไอ้น้อยๆสิกินอีน้อยๆเนาะ ขยำสิกินอ่ะถามหาแต่น้อยๆเด้อ
เอาคือควรเขาก็เห็นมือน่ะ
แต่ยังว่ามันหน่อไม้หลาย
หลายเนาะ
เออเอาเอานี่ก่อน
ลงไปไหม คนคนนั้นได้ได้บ่ได้มาเจ็บเนาะเขาจักเทื่อเนาะ
คนขนาดเขาบ่ว่างเนาะ เขาเดินสายเขาอีเวนต์หลาย
พาไป
เอา อยากได้อีน้อยๆอยู่
เอาอยู่เอาอยู่
เอาแม่อีนี่
จะซ้ำออกมาสิซ้ำ
แสแสดงว่าบ่เห็นเลยนี่
เห็นเห็น พี่ข้างผีผีเกิดมาปั๊บเห็นทำไมเลย
เออมาเอาพี่ก่อนค่ะ
แต่
นี่
นั่นนี่เห็นอยู่นั่นนี่
นี่เด้สองนอนี่
ใช่
นี่เด้
หน่อยลายก็จะใส่ไปเฮ็ดหยัง
บ้ย นี่แหละมันแสบหน่อยๆนี่แหละ อีหลีความจริง นี่
นอนนี่ไปเห็นนั่นพี่ขวัญนอนสั่นๆยังเหลียหลายอยู่
สั้นๆก็บ่ต้องเอานะ
พุ่นนี่ นอนนางดินนอนนางดิน
เอานอนนี่
นอนนี่งามเนาะ
นอนนี่อวบดี
เขาคือไปเห็นมาเมื่อ
อันนั้นอันนี้ให้มาเอาตอนอะไรฟังเนาะ
ว่าขวัญถ้ามาเอาแหนงมัน
เอาแหนงมันเดี๋ยวฟังออกเขายังมาเอาอีกรอบนึง
ไว้
ได้ปะ นี่เอานอนนี่นะ
นอนหน่อยก็บ่นอนหน่อยหลายก็บ่แซ่บเด้อขวัญ
มาก บ่มักกินนอใหญ่มัน มากินนอน้อยพูดบอกทั้งคนก่อนบ่
ทางหลังใช่ก่อนนี่ใช่
เอ้า หลายโพด
หลายโพด งานถึงนอนหน่อยเลยเนาะ
บ่ซ้ำนี่ล่ะพอดี
นั่นเหนียวบัด
ฮะ
นั่นนี่จังสิได้เยมัก
มัก อู้หลายคักไผว่าบ่หน่อไม้บ่หลาย นอนี่ก็เอาเพีย
ใช่
นี่ ซุมนี่เอาซุมนี่ก่อน
เออนอนนั่นเอาอยู่
เหยียบนอนึงสิเหยียบอยู่
นอนนี่บ่เหยียบบ่เอา
คือบ่เอา
มันน้อยโพด อืมเดี๋ยวมันตัดข้อพะลุงเดี๋ยวมันประหารชีวิตลง
เอาซะเอาซี่นอนี่ก่อน
ใช่พี่ พูดได้ผลข้างหลังครับ
เอาเอาซี่นอนี่เราออกไปทางพี่ก่อนนะคะ ยินน้อยๆเตี้ยๆเอาโลด
บ่อันนั้นบ่
เอา
น้อยโพด
ตามใจที่ตัดตอนนี้
เอามันน้อยหลายก็เสียไปเฮ็ดหยัง
เหยียบ เหยียบเด้นั่นข้างหลังข้างหลัง
ใช่ นี่ไว้นี่
อืมอันนี้
อันนี้เอาอยู่
อันนี้ก็เอา
อันนี้ก็เอา น้ำใหม่สวนถ้าเกิดไม่ได้มาเอาแต่เลย ว่าสิเอานอใดมันก็เลี้ยงของเราจ้ะ
นอนเอาก็ได้ตัวน้ำใหม่เฮาเฮ็ดจังไดเอาก็ได้ก็
นอนเอาก็ได้เจ้าหน่อยเจ้าของ
ของเจ้าของอะเนาะ
น้ำใหม่แต่ของมามาจองไว้เป็นของเจ้าของ
เอาแบบใดก็ได้ตัวเนาะ
ขวัญ
ปลาเจ้าของเอง
มาจองไว้เป็นของเจ้าของ
ฮะ นอนนี่คือนอนไงแฮะแท้
จากนอนนี่แย่เกินพี่ลึกโพด
เอานอนน้อยก่อน
นะ นอนนี่พี่ลึกโพดเนาะ
เออ
เอาอยู่บ่
เอา เอาสองทอน
ป๊า ด
สองทอนไปเลยพี่อะ ตัดสองทอนมันสิยาวโพดใส่ถุง
บ่บ่ยาวดอก
มันสิสอดถุงด้วยบัดนี้
โอ้สัตว์มันก็จะเป็น มีบ่อยู่
ยังออกไปทางนั้น
ไอ้เพิ่นไอ้เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งนี่ก่อน อืม
อันเด้
อ้าวซุมนี้มันเหี่ยวเบิดแล้วตัวน้อง
ข้าง ทุกนั้นมันเป็นนอซะบ่ต้องเอามันดอก ซ้ำนี่กินบ่เบิดแล้วหลายโพด
ปีนี้เอาหน่อไม้บ่ดูเดือดคือทุกปีเนาะ
หมายถึง
หึ
หมายถึง
บ่มาบ่มาดูบ่แล้วก็บ่ว่าเอาบ่ซุเนาะ
เพียเข้ามาดูอยู่ เด้ อ
no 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 เข้ามาแตะกี้เข้ามาเกือบทุกอาทิตย์
พามาทางนี้พี่น้อง
ทางคนลงไปทางน้ำสิยังไง
ทางน้ำบ่ ทางน้ำมันขึ้นแล้วบ่
นี่ดิ
เออมันอยู่ในเพียผมอยู่อยู่ตะอยู่ตารางมันขึ้นเลย
เวะ วิ
แต่เขาบ่ต้องเอามันดอกเนาะ
โน่นนั่นบ่เอาสิเอามาเลยสักๆนี่
อันนั้นเป็นนอ
เอา
เตนอนอนนี่คือเปล่าคะ
บ่เห็นเด้
เหยียบมันแล้วเหยียบนี่อยู่
อย่ามันหลอดเดี๋ยวมันเปียเลย
คือบ่ถุงเข้าไปน้ำ
เอามาหยัง
โอ้ยไม่ไงไอ้นี่เนาะเอาถุงไปน้ำ
พูดจากลากก็จะนอนยังไงฟังคน
สักลากอยู่กับบ่ถุงไปน้ำเด้อเอา
เอามาหยังสิล่างออกไปอีกอยู่
เอาไปบ่ใส่ถุงเลยเอองามงาม
เนาะ งามเนาะ คุณเดี๋ยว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  มีอีกบ่อยู่ทางหนึ่ง
เดี๋ยวเด้
ไหน
ข้างล่างนี่เด้นั่นน่ะนอนนึง
เดี๋ยวพี่ไปเอานอนนั่นก่อน อย่า
มันหัวตาสั่นนี่บ่พี่ยะ
เออไม่เขาต้องสั่น
พี่ยะอย่าเหยียบนอน้อยมันเด้อ
บ่เหยียบแล้ว นอนนั่นใหญ่ใหญ่ไม่ควร
นอใด นอใดไง ไงเงาบ่ไงสั่น
นี่สั่น
อยู่ใต้น้ำเดี๋ยวเอาบ่
เนาะบ่
ปาดนอนนั่นอยู่อยู่น้ำมันจะขึ้นอยู่น้ำเลยตอนพี่ยะ
โอ้ยเหยียบ เหยียบจิกจักจิกจักจ้ะเอาซะ
เห็นบ่พี่ยะ อยู่อยู่น้ำเนี่ย
โอ้ยอยากได้นอนนั่นให้นั่นกับนอนนั่น
นั่นได้ก็เอาตัว นั่นเอานอนนั่นเนี่ย
กันนั่นละนอนนั่นละนอนนี่ละ
พี่ยะเอานอนนั่นบ่
ไหน
นี่
นั่นนี่บ่ได้ที่สูงจ้ะ
มาพี่น้องออกมาทางนี้
พอแล้วซ้ำเสียงสิเสีย
ที่ต้มกิน
พี่ต้ม
ต้ม
เอาไปเพียเพียพี่น้อง
พี่ยะเจ้าบ่อนเอาผักขามาให้นะเว้ยเอานอนนี่น้ำเนี่ย
ก็สิ ใส่ยามใดก็ได้ดอกฮะ
ก็ซ่อนสิแกงเอาเจ้าผักขาลงมาเด้อ แกงพร้อมต้มพร้อม
ผักขาใส่ยามใดก็ได้
เนี่ยหมูกระทะกินหมูกระทะกับแกงมันไม่ได้เข้ากันบ่ ไงพี่น้องออกมาข้างนอก
ใส่อัน ใส่แป้งอันนั้นเด้อใส่แป้งข้าวเหนียวเด้อคันได้บ่ตำข้าวเบียร์เด้อ มันสิได้เป็นอุ้ย
กินข้าวเหนียวบ่
แป้งแป้ง มันสิได้เป็นอุ้มยังไง
พี่ยะส้มนี่เอาหมดเลยเด้อ
เดี๋ยวเอาโทรมานอนนี่ก่อน
นี่สักหลากเลย
เดี๋ยวได้นอนนี่
เด้อ
เดี๋ยวนอนมาอย่างเงี้ย
อ่ะกองก้นใจกองอีกนะคะ
กองรถ กองก็ยังไปได้เบิ่งดอกกองคือมือไปได้เบิ่ง
หัวไปอยู่เด้ มาออกมาข้างพี่
มาไปได้ก็มาแต่กองคนใส่กล่องไม่เห็นผู้ใดเบิ่งกูจักเที่ย
นอใดก่อน
ฟาดนี่ไหม จากปาก เอาน้องสงสารนี่ก่อน มันสูงหลายมันก็กินบ่แซ่บดอกขวัญ
เอามาโลด
เอาเบิดเลยบ่เอาแต่นอนนี่ซะ
เอาเบิดเลยป้าซุมนั้นปีนี้เราได้หน่อไม้ไม้เป็นพันหลายเนาะ
จักหน่อยคนเขาก็มาตัด
นี่พี่ยะเอาสองหน่อนั่นนำ
มันแม่นบ่ จักหน่อยคนเขาก็มาตัด ตัดเอาลำมัน
บ่ปีนี้เราเราเอาหน่อไม้ไว้หลายเด้เราบ่เอา
แม่นนำมัน
แม่น
เอาบ่เนี่ย
เอาหน่อพุ่นก็เอา เอาได้บ่
ได้ กันสิเอาข้าวสารมันมาล่ามไปพุ่นเนาะปีนี้เนาะ
เออให้มันให้มันให้มันไปรูปมันจะเป็นปลาใหญ่
โอ๊ยโกนโพดขวน
ไม่เป็นไร
โกนแล้วจะว่าแซ่บ
แซ่บเด้อ เป็นหิวโหยมันเลยแซ่บอ่ะ
ผู้ใดหิวโหย
นี่เอานอนนี่นะข้างๆนอนนี่นอนนี่
หิวโหยหาหยัง เพิ่มเนี่ยเพิ่มเนี่ยเพิ่มใจเย็นๆลูกพี่ บังคับจะเข้าหาแต่ฟ้องบ่หาเลย
บ่ได้แล้ว เอาเฮากับบังเฮากับเป็นคนคุ้มกล้องเนาะ
โอ้เพิ่นแม่ป้านะ เพิ่นแม่เฮาบ่ได้ตัดเนาะมื้อนั้นเนาะเฮาบ่เห็นเนาะ อันนี้เอาบ่
เอา สองนอนั่นก็เอา
ใช่
นั่นเด้
อันนี้จิโอ้บ่เห็นเลย
แม่
คนนี้นอน
เอาเอา เขาใช้ได้
มาบ่ได้ก็ได้เต็มถุงเหมือนนั่นเลย
ได้หลายบ่ เขาปอนอนน่ะนั้นไหมพี่ยะ
เดี๋ยวเธอจะเอาถิ่มตัวไหนขวัญ
งอพุ่น
เห็นด้วย
หาขุดอึ่งในเปียง
ตาวะ
สาวอึ่งทั้งน้อยๆทั้งนี้บ่เอาสั้นๆ
บักจุก เอาเพิ่มมาเพิ่ม ทางนี้มันเข้าบ่ได้เนาะ
ทั้งนี้บ่ต้องไปเอามันดอกจงไว้มันเป็นพันจ้ะ
เอาไว้ให้มันหกว่ะป้าดแมงบินมาคือหลายแต่สู
แม่น ห่วยอย่าวางสั่นแหม ย่านเด้
ถ้าต้มไม่ได้ฉันจะสิแกงมื้ออื่น
เอาต้มก่อนยังแกงบ่
ไม่ ต้มแล้วก็เอามาทุบทุบทุบ
เคี่ยนซุปบ่พี่ยะ
ตำเนาะทุบแก้ว เหยียบมุนเบิด
เหยียบ บัดได้กับบัดเก่า ตำบ่พี่ยะ
ตำมันมุนเบิดจ้ะ
ทุบบ่
ต้มแล้วก็ทุบ
นอนั่นอยากได้อ่ะ
เอาได้
สั้นๆอ่ะ เห็นปะ เห็นปะ
เห็นจะไม่แหง
นั่นไงพี่ยะ
เอาถือไป
นี
เออ่วีเอาจนถือไป ไปจบ
ไม่เอาอีกบ่ห้องหน่อย
เบิดเลยเด้
คุณเด้บ่เห็นบ่
ใส่อันนั้น
น่าหันซีหานอนอ่ะ
มันนอนเดี๋ยว
กินน้อยๆมากินเอาโลด
บอก คุณรอคุณน้องคุณคุณกิน
นอใด เอาบ่สัน
ว่าแม่หรอกขันถือขันละ ได้หลายคน
เมียบ้านบ่เนี่ย
เดี๋ยวอ่านจะจ้ะ
เอา ถ้าซ่องก็คลิปนี้ไว้สมัยพี่น้องมาแป๊บนึงกลับ
เฮ็ดอีหยังหลายๆปัน
กลับแล้วเต็มถุงคือเก่าเนาะ
เต็มถุงคือเก่ามาอีกก็ได้อีกคือเก่า
เออ ไปไปย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกับเบิ้งแน่
อ๋อสวัสดีค่ะก็ยกจนนกโตขึ้นมากกว่าในหยังสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีค่ะซ้ำนั่นละ
คุณมีแต่ต้นไม้ใหญ่เลย
<laughs> ไปกลับบ้านเฮาค่ะพี่น้อง
เอาคุ้มเอาก้อนเดียวนี่ก็พอแล้วเนาะ
เก็บเห็ดหูหนูต่อได้อค่ะพี่น้อง
ที่ไปเกียงใส่หน่อไม้เด้
บัดนี้ บัดนี้สิใส่โทนเสียนบ่
มันนี่สิต้องเสีย <laughs> มันต้องถึงบทใส่ต้นเสียเด้มัน มีบ่อยู่นี่
เก็บขึ้นเก็บลงอยู่พี่สองดอกบักใหญ่ข้างบน
บ่ เอาเพิ่มใจเย็นๆนะ
นี่ เอาสองดอกข้างบนนี่
เอาเพิ่มเอาเพิ่มเอาเพิ่มมาใส่เสียก่อน
พี่ยาจะสิค่ายเด้
ใส่ยังสิบ่
เออ
ใส่
นี่
เออดอกนี้ไปติดกินเอามันลดเบิดลดเนาะ
เอามาเลย
มันจังสิพ่อเนาะ
แกงใส่หน่อไม้มื้ออื่นเด้
มาพี่ให้เพิ่นมัน เดี๋ยวเพิ่น เอาเบิดเลย เอาเบิดเลยเนาะ
เอาหมด
มาอ่านอ่ะคมล้มไปพี่
ดอกบักหนา
อืมเดี๋ยวใส่ถุงเสียก่อน
ส้นเสีย
เอาเขาบ่เอิ้นส้นเสียเขาเอิ้นถุงเสียเห็นคือน่ะเนาะ
พี่ยามัน
เขาบ่ได้ไปเอาเจ็บไปเขาบ่ได้ไปเก็บต้นนั่นเนาะ
ต้นไหน
ต้นยวนปลากระเทียมเนี่ย
พูนป้าผุน
เออ มันสิหลายอย่างจังเลยได้อยัง
มันเข้าบ่ได้เด้พี่ยา
เขาได้เขาได้ เขาได้อยู่ว่าหันปลาหนามมันบรรลุนแรงปานใดมามาลงมาพี่ลงมาใหญ่ๆพี่
ป้าถอดเงากัก
ว่าเงากักตัวตน เดี๋ยวเพิ่มเด้อ นี่เด้
อ่ะนาง
นางกะรุ่นนี้รุ่นเปิดเอวไป ถ้าสันถ่ายอยู่นี่เด้อสิไปเอามาให้เบิ่ง
อยู่ไหน
นี่ได้อยู่ในมือนี่ล่ะ
อ๋อ
ว้ายเสียดายจังว่าดู ว้าย ว้ายเหี่ยมือเบิดเออ
เอาใส่มาใส่โทนเสียก่อน
ใส่ละมันเหี่ยลงใส่ละน้องใส่
พูนเห็นบ่พูน
เอาอยู่เนาะ
เอาเอา
สิบ่พอ
เอาข้างๆน้ำ
เนี่ยนะเดี๋ยวเอาดอกดอกที่มันสุกก็ป๊าดกวนแม่หอดอยู่ในดินบุญแม่
เออสิเข้าเอาได้อยู่บ่
เอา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  เดี๋ยวมันสิบ่พอ
ไหนมาเบิ่งดู
อืมเดี๋ยว
มันมันมันเพิ่นเอาใส่โซนเสียเพิ่นอีหลีเด้
<laughs> เอาเส้นเสียละเนาะจะเพิ่มได้น้องจะเพิ่มได้ เอฟซีทางกล่อง
ดอกนี่ ดอกนี่บ่เห็น
<laughs> เอฟซีทางกล่อง
พูดอยู่สูงๆให้ได้ให้สอได้
เอาได้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ผ้าเฮ็ดไงเห็นปะ ดอกนาดอกงามดีเนาะ
อืม
เพิ่มเย่จะเอาในห้องก่อน
อืม เขา
เออในหูจะเถียนบ่ค่อยดอกไงแม่น้อง
จนต้นไม้มันบ่ถือแสง
มันบ่ถือเสียง
มันบ่มันดอกไงแต่มันบ่ดอกหนาหรอก
ฮะ หนาหนาหนา อยู่ใส่เธอว่าอีก ฮะอุ๊ยพอแล้วดิ
มันเฒ่าบ่พี่ยะ
มันบ่เฒ่าแต่ว่ามันคล้ายๆกับมันอัน
มัน มันแห้งบ่
มันอัน
มันตักแห้งไว้บ่
มันจากมันสิเป็นหยังอันไหม
พี่ยะมันสิตอดเจ้าได้นั่นต้นอันนั้นน่ะ
พูดน่ะหลายๆว่าบ่เอาดอกไป
เต็มเลย เห็นบ่บอกแล้วมันสิตอด
ให้ฝนตกมาห้ำมันก่อน
มันสิเถาข่อยคิดว่า
โน่โน่บ่เฒ่าบ่เฒ่า
ไปสั่น